สบายดีท่านผู้ชม หมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ สิไปหาหน่อไม้เนาะหน่อไม้บงกับหน่อไม้ไร่เนาะบ่ได้กินเนาะ ก็สิไปหาลองเบิ่งสิได้หรือบ่ได้ก็ พาไปชมพาไป ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ท่านผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศ ทางไปหาหน่อไม้เนาะ สวนยางเนาะนี่ก็เนาะ ไปหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้ก็เนาะ หาหน่อไม้ไร่หน่อไม้บง เออท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ฮอดป่าแล้วเนาะ นี่หน่อไม้ไร่ อืม มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ไร่เนาะหน่อไม้ไร่หน่อไม้ถ่ายหน่อไม้ให้เบิ่ง หน่อไม้ไร่เนาะนี่ ยามแล้งอะหน่อไม้ไร่ก็ยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดงไม่ใหญ่คือยามพ้นเนาะยามดำนาดงใหญ่ อันนี้ก็หาพอได้แกงเนาะ เขาหาลายก็เลยบ่ได้ลายเนาะหน่อไม้นี่ มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้ไร่แกงเนาะเฮิงแล้วบ่ได้กิน นี่เนาะท่านผู้ชม หน่อไม้ไร่มื้อนี้ก็ แถวนี้ก็เขาหาจนยังหมดแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาหาทราย เดี๋ยวสิส้ม หน่อไม้ไร่งามๆ แหนงน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง โด่งบ่ได้ใหญ่ซ้ำ แหนงน้อยแกงแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง เนาะอันนี้ก็หน่อไม้บงเนาะ นี่หน่อไม้บง โด่งบางใหญ่หน่อไม้บงอันนี้ก็ เอามาต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่เอาหมดเนาะปนกันเลย อันนี้ก็มาเจอก่อนหน่อไม้บงนี่เนาะแหนงน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงพอดีแซ่บ มันสูงหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สูงก็หักเอาบ้องมันเนาะ ตอนนี้ก็เอาหน่อไม้บงก่อนเนาะนี่ ดูงามๆเนาะนี่ นี่ ลายๆเนาะหน่อไม้บง นี่ดงนี่ก็งามๆเนาะ หาหน่อไม้บงมานี่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หลายเติบไปเนาะ เดี๋ยวสิเลาะไปหาต่อเนาะ เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ มีหน่อไม้แล้วเนาะแหนงมันเนาะท่านผู้ชมนี่ งามเนาะ หาหน่อไม้บงหน่อไม้ไล่เนาะมื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะนี่ แล้วก็สิหา วีก็สิหาเก็บยานางมือแกงเลยเนาะ นี่ แหนงหน่อไม้บงแม่พี่น้อง งามๆ แหนงน้อยๆวันนี้เราพอดีแซ่บเนาะ หลายคักเลยพ่อแม่พี่น้อง แหนงหน่อไม้บง นี่เนาะอันนี้ก็คือยานาง งามๆยานาง นี่ งามๆหน่อไม้บง แกงกินตอนเที่ยงแซ่บๆเนาะ นี่เนาะ นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ห้ามากองเว้นเนาะ ห้ากองเว้นแล้วก็ซ่อม อันนี้ก็คือยานางเนาะ ยานางที่จะแกงหน่อไม้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ลายเติบเนาะหน่อไม้ก็ นี่ ยังเต็มท้องอ่องเนาะ มาหาอยู่สวนยางเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไป นี่หน่อไม้บงล้วนๆเลย มีแต่หน่อไม้บงเนาะท่านผู้ชม คันยามลำหนาหน่อไม้ไล่สิลายเนาะ อันนี้มีแต่หน่อไม้บง มันอึดนะเนาะยามนี้ก็สิยามยามแล้ง ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้แล้วเนาะ สิหาเลาะมือเนาะบัดนี้ก็สิหายานางมือยานางก็อยู่ใช้ต้นยางหลายๆเนาะ สาเหตุที่ซื้อนี่ก็ยันยุงครบเนาะพ่อแม่พี่น้องเสื้อนี่ก็หาหน่อไม้แบบป่ามันหกก็เลยใส่ขุมแล้วก็มีรองมือ มือเมียนหมดครบเนาะ หมดกะลายุงกะลาก็เลยเสื้อนี่เนาะ ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้ลายเนาะหน่อไม้ก็ออลายหน่อไม้บงก็ออลายอยู่ แต่เวลาทอยามพ้นเนาะหน่อไม้ลายนี่เยอะหมดแล้วเนาะนักแล้วก็เยอะมือหายานางมือเลยแทนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ หน่อไม้ไล่ก็กับหน่อไม้บงก็อยู่แถวสวนยางเนาะมันลาย มันแปลนก็มาเลยมาหาแถวสวนยางเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายยานางแล้วก็หายานางนี่เนาะตอนนี้ก็ได้ลายเนาะสิหาอ่ะคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่เนาะบ๊ายบายเนาะ